สรรพคุณของหอมแดง ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ทำให้เจริญอาหาร เสริมสร้างความจำ บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ เจริญธาตุไฟ ต่อต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต แก้อาการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด ตาลาย ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ช่วยกำจัดไขมันเลว และยังรักษาระดับไขมันชนิดดี ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากโรคหัวใจ และโรคความดันโลหิต ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยยับยั้งการเกิดโรคเส้นเลือดอุดตัน หอมแดงยังช่วยแก้อาการคัดจมูก แก้หวัด ช่วยขับเสมหะ ช่วยแก้เลือดกำเดาไหล ช่วยทำให้อาเจียน ช่วยแก้อาการบวมน้ำ ท้องเสีย ท้องอืด ท้องเฟ้อ และยังใช้เป็นยาถ่าย ช่วยในการย่อยอาหาร ขับลมในลำไส้ ขับปัสสาวะ ขับพยาธิ ช่วยป้องกันการติดเชื้อ การอักเสบต่างๆ ช่วยแก้อาการฟกช้ำ ช่วยบรรเทาอาการคัน โดยการใช้หัวหอมนำมาบดผสมเหล้าเล็กน้อย นำไปพอกบริเวณที่คัน ช่วยแก้พิษแมงมุมกัด แมลงสัตว์กัดต่อย โดยใช้หอมแดงทุบ ให้บุบผสมกับยาหม่อง แล้วนำมาทาบริเวณที่โดนกัด โดยทำทุกๆ 5 นาที ประมาณ 3-4 ครั้ง อาการจะดีขึ้น ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ช่วยแก้อาการเมาค้างจากเหล้า แก้อาการสะอึก ยังช่วยรักษาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ด้วยการนำหอมแดงมาฝานเป็นแว่นบางๆ แล้วนำมาทาบริเวณที่เป็น ช่วยแก้ผมร่วง ช่วยบำรุงเส้นผม มีส่วนช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย
งานวิจัยของหอมแดงนะคะ มีอยู่ว่าเขาบอกว่าหอมแดงจะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ลดภาวะเสี่ยงของหัวใจนะคะ ลดอาการรับประทานหอมแดง ถ้ารับประทานมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นตัวนะคะ แล้วก็ทำให้ผมหงอกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทาบริเวณที่อ่อนๆนะคะ ก็จะทำให้มีอาการแสบคันได้ และที่สำคัญกลิ่นของหอมแดงนะคะ จะเป็นกำมะถันนะคะ เวลาได้กลิ่นมากๆ ฉุนแรงๆเนี่ยจะทำให้แสบจมูก แสบตาได้เช่นเดียวกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ไปสวนหอมแดงมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ว่าหอมแดงมีประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ใช้ทำอาหารก็ได้นะคะ หอมแดงมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ช่วยทำให้ลดอาการหวัดคัดจมูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อีกหลายๆอย่างนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอดอยเต่า